โอ้ตัวใหญ่กับนี้วะ
ฮะ
ตัวใหญ่ปลา
ไปไง เสไปเลียนเลียนแล้วเลียนแล้ว เลียนเหรอเห็นมาป่าอยู่ในนี้เองวะ แหก็มีได้พุ่นไปเบิดแล้วพุ่นน่ะ เขาพุ่นเบิด
ไปทางไหน
พี่พุ่นขึ้นพุ่นเบิดนะป่า ฮะเอามูเด้
พูด
มือป่าใหญ่ป่าใหญ่ก็มี ป่าใหญ่ก็มีออกไปแล้วออกหลาย
เดี๋ยว
ป่าใหญ่ไหมขันมาวาดหน่อยเห็นมันนี่
ตายรถบาดเลย
เต็มเผาไอ้เนี่ย อ๋อมันแล่นไหม
มันน้ำมันนิ่งเด้ป่านเขาน้ำนิ่ง
โอ้มันติดแผลบ่หลังดิ
โอ
ค่อยๆใจเย็น้เดี๋ยวมันเขาเผากัน
แผลกับพ่อขาดหมดเลยเดี๋ยวนี้
ปอดป่าเมีย
ปลาขาวอันต้นนี่
ปลาอหย่าง
ปอด
ปลาเอ้ยอันไปค่ายปลาขาวไปค่ายปลาตะเพียนนะ
เออลูกมันเนาะ
ปอด
เออลูกมันล่ะ
มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อป่าแล้วมาหลายฮักแน่เด้อขึ้นได้บ่นี่
ค่อยๆว่าเจ้าอย่าเฝ้าค่อยๆเขาเผากันเออตูดฟังคุณมา
พอมันขาด
เออ
ปอด
แม่งออกบักหลายพุ่นนะ
พอมันขาดพร้อมเนี่ยเดี๋ยวนี้
ปอด โอ้โห เอาขึ้นได้มั้นี่โอ้
เอาจับใส่เพิ่น บ่ปลาขาวอีหลี
โอ้
เพิ่งกินเพิ่งกันเด้อพี่น้องมึงเอารถเพิ่น
ปอด
ดับเดียววันนี้ละปลาเขา
เอ้ยก็บ่ใส่กระสอบเว้ย
ฮะ
สอบผมเทิงหั่น
โอ้ทำนี่เมียบ่ได้แล้ว
แม่นบ่
เออ
ดึก โอ้มันขาดมึงเนี่ยมันออกพุ่นน่ะ
ก็บอกว่ามันขาดถ้ามันบ่ขาดนี่มัน
ตรงใส่เลย
เฮ็ดจังได๋
นี่นั่นน่ะตรงหูมันขาด
โอ้ย ปลา
คนไหนมันขาดคักเลย
ตากล้องนะตากล้อง
ปอด
โอ้จังไดล่ะฮะ
ส่งเจ้าใดฮะว่าไป
กระสอบผมแม่กระสอบสีขาวทั้งหันพี่ไผ
กระสอบบ่
ครับกระสอบเท
เอากระสอบนั่นวะเหรอครับ
อันออกเลย เทอัน ที่แหออกเลย
แค่หนาวแค่หนาวโอ้ยตาย
เบิดเหรอ เดี๋ยวมา พี่ไผเอาเบียร์มานะที่หน้ารถน่ะ ครับ เบิ่งไอ้ไส้เพิ่นหากินม่านมันไอ้เพิ่นอยู่โคราชเด้อครับนี่ ว่าจะได้อย่าไปเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียครับคือจังสิบ่ถึกด่าดอกตี้แม่เฒ่าคือสิ บ่ว่าดอกจังสิเนาะ
ครับ
หลายๆปานนี้
โอ้ก็พ่อหาปลาไปให้แม่เฒ่าเฮ็ดปลาแดกนี่แหละครับ
แม่นบ่
ครับผม
พอดีต่อไปฝาก อัน
แม่เฒ่าเราอยากได้ปลาแดกก็สั่นว่า
เออพอดีต่อแม่แก้วเพิ่นอยากได้นั่นอยู่พ่อไว้น่ะ ฮะ เอาปลาก้อนเตะเอามา ไม่ให้เก็บเอา มันสิหนีก่อนนะ
คนใส่
คนสีถาด สามหมอสีถาดละใกล้บ้านผมนั่นแหละ ผู้ไทย
คือว่าผู้ไทย
เอาคนผู้ไทยดินี่เอาฝากฮอดพี่น้องชาวผู้ไทยเนี่ย
เกิดมาเห็นทงเห็นปลาไหล
เห็นปลาไหล
โอ้ ตายแล้วมันลึกขนาดเด้อ
ไม่เก็บปลาเด้อ ยังอีกอยู่บ้านเราอีกบ่
โอ้ยบ่จงให้เป็นนั่นแน่บ่
บ่
จงให้ นั่นแหละ
สระบ่ใหญ่เด้ครับนี่ขุดไว้ผ้าช่วงนั้นมาขุดผ้ากันขุดไว้เนี่ย มาขุดหางไว้โกระเกากบเด้พี่จัก กบอยู่ฟังนี่ล่ะบอกพิธีเอามาเอากบดิเดี๋ยวทีมแฮลงนี่ไปแล้วท่านได้ย่างฮอดกบอยู่ว่าอัน พอดีล่ะมื้อแลงออมผัดกะเพราหุ่นเด้ผัดพริกผัดเผ็ดหุ่นเด้เว้าไป ย่างไปฮอดกบกบตัวน้องจ้อยโอ้ยสนุก
โอ้ย
อ๋อครับพี่น้อง
เข้าหนาวแล้วครับเดี๋ยวหิมะตกเกิด
เก็บปลาไว้
หาบ่ได้ครับต้องหาปลาไปเก็บไว้ครับผม ก็พอได้กินนี่แหละครับ
ครับ มาเด้อฮะ
เต็มเผาเลย เต็มเผาอาญะเลย
นี่ทางมันขาดถ้ามันขาดจับ เส้นนั่นน่ะ โอ้ย บัดสิว่าคนเบิ่งมันคือมีตาเว้าคือบ่เก็บปลาบัดสิว่าเด้ คันบ่ไทยบ่ให้เว้ามันก็บ่เห็นนี่ล่ะ
จับ
เนี่ยถ้ามันขาด
โอ้ยมันบ่ถนัดเนาะ
เอาใส่ลงสอบเลยบ่
เอาใส่ลงก็ได้
เออเอาใส่สอบโลด คือสิบ่หว่านอีกดอกตีเนาะแม่นบ่ แต่ว่า ย่ามมันก็เอาเทื่อละส่วนเอาออก
ค่อยๆหิวขึ้นเทื่อละส่วนเนาะ
เออหิวเทื่อละส่วน
ไปทางอื่นก่อน ค่อยว่ากัน
คือสิผ่านเห็นแล้วเนาะว่าได้หลายได้น้อยว่าหั่นนี่
กระสอบหนึงมัน
เอ้าถ้ามีเด้อเพิ่นเอาปลา มาเก็บเอา
โอ้ย
สั่นละครับ โอ้เดี๋ยวสิว่าเห็นหน้าผู้ชาย เอาผู้ชายออกน้ำนะออกกล้องน้ำนะ
อยู่ว่าผู้ไทย
หึจังวะ
หมู่แล้ว
โอ้ย มันมีคนเหลือแต่นี่ยังสิเอาใส่ผุนนี่เก็บใส่ผุนนี่ไปซะ
แต่เสียงก็พอแล้ว
เออแต่เสียงก็พอบ่ว่าอยากให้รอน้ำแหน่ กินเลย มันผมบ่ เดี๋ยวเบิ่งนี่แล้วมั่งโลดหมอหันก็มีกันเด้หมอเฮาขี่ไก่มาน่ะ ป่าใหญ่ก็มีเด้ป่าใหญ่
โอ้ย
มาเด้อ มาเอาปลาซ่อยกันครับ มาเอา มาเอา
ใจอยู่หรือว่าบาดนี้เนาะ ผู้ลางคน นะ เฮ็ดปลาแดก
ก็ไปซิดเบ็ดเด้ คือว่าแหไปนั่น ว่าสิ
ลงทุนเป็นแสนแล้ว
ซื้อหยัง ซื้อเบ็ด ที่ซื้อ
ซื้อเบ็ด
ซื้อเบ็ดบ่
ว่าจะได้อันปลาเขียวตัวเดียว
หักได้ เบ็ดหักเลยบ่
เบ็ดหักไอ้นั่นน่ะ ปลาเขียวได้อยู่ แต่ปลาค่อน่ะ เบ็ดหัก
ปลายมันบ่ หัก หักปลายแล้วมั้งเนาะ
มันเอาบ่อยู่ดอก มันน้อย
เอาไปเฮ็ดเลยกินอันนี้
ทอดเหรอครับมัน
ไปทอด
ทอดเฮ็ดปลาแดกก็ได้ครับ
เช้าสิน้ำทอดแล้วก็แล้วจ้ะ
โอ้
พอดีปลาแดกครับ
บอกแก้มยังดีนะครับ
ฝากบอกแม่แก้วว่าจะไปเอาดอกปลาแดกนะ อ่ะ พี่นะ สองสามตัวเก็บเอานะ โอ้ พี่นะ
ปลาเนื้อขนาดนี้
ฮะ
แซ่บเลย
เนี่ย
ปลาซิว
เออ ปลาซิวบ้านเขานี่ตัวบักใหญ่เด้ โอ้ บ่ายน้ำก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เย็นแฮง อยากได้เอาปลาใหญ่มาหว่านนี่บ่พี่ศักดิ์นะ ปลาใหญ่มันมุบๆ อยู่นี่อยู่
คนหว่านอยู่นี่
เดี๋ยวคนหว่านติ เนาะ โอ้ย ถือเข้าบ้านนี่ โอ้ โอเคเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง แค่นี้แหละเนาะ พุ่นละ พาหนะอุ่น
โอ้ ได้ 10 หูดตัวนี้นะ
ครับ
พี่ เอา ยังไง ขอความในใจจักหน่อยนะ เอา อันนั้นกับปลา อันนี้ก็คน เอา
ครับ ตอนนี้ครับผม
เอาบ่ ผู้ไทยบ่เว้านั่นเลยอยู่บ่ มีเว้าบ่ เอา มีเว้าก็จะนั่นเด้อ นะครับ มาเอาปลา คือฮอยฟัน ฮอยฟัน แล้วบ่มีหมูป่าเขตนี่ ครับ โอเคครับ เด้อ คุณเด้อ คลองน้ำสายน้อยนี่ละ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ